ตายิบจีตาตีตีก็หมวยนี่คะ อั่งเปาเป็นเชาเชานี่คะ เชาเชาเนี่ยเขามีอะไรเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรนะลูกเชื้อชาติใช่ไหม การถือกำเนิดในประเทศนั้นๆเราต้องเรียกว่าเชื้อชาติไม่สัญชาติไม่สิ แต่สืบทอด มาจากสาแหรกนั้น ช่างมันเถอะจะพูดให้ยากทำไม เชาเชาถือกำเนิดในไชน่าใช่ไหม เชาเชาเป็นหมวยใช่ไหม อั่งเปาเป็นเชาเชาดังนั้นอั่งเปาจึงต้องเป็นหมวย ก็หมวยนี่คะ <laughs> จริงๆอั่งเปาไม่ใช่เชาเชาทุกตัวส่วนใหญ่จะเป็นหมามังสวิรัตินะคะลักษณะเด่นๆของเชาเชาก็คือแบบนี้เลยหน้าเหลี่ยม ฮะหน้าเหลี่ยม ตัวใหญ่ นี่คือหมาน้อยวัย3 เดือนนะคะ ตัวใหญ่ ดูนอน นอนขาห้อย มีความสุขเหลือเกินแม่คุณเอาก้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวหล่น เอาก้นขึ้นมานอนดีๆนอนดีๆให้มันเต็มโต๊ะเต็มเนื้อเต็มตัวจะนอน ตูดห้อยทำไมเนี่ย ตัวจะเต็มโต๊ะแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตัวจะเต็มโต๊ะแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่คือความเป็น big size ของเขานะคะ เขาไม่ใช่หมาแบบเป็นมิตรไม่ friendly นะ ไม่ชอบสังคมนะเขาจะเป็นหมาสันโดษนะ ไม่ชอบใช้พลังงานไม่ alert ด้วยชอบนอน น้ำลายจะสออยู่ตลอดเวลาไอ้ขี้เป็ดที่เราเห็นนี่คือมาจากการเล่นน้ำลายของเขานะคะ แต่ต้องการ นีดการเอาใจใส่ อย่างสูง จากเจ้าของ เพราะฉะนั้น การเอาใจใส่ไม่ได้หมายถึงแค่ให้ข้าวให้น้ำใช่ไหมลูกใช่ไหมอั่งเปาการเอาใจใส่หมายถึง การอาบน้ำทำความสะอาดเนื้อตัวการแปรงขน แล้วเขาต้องอยู่ในสภาพอากาศที่มันเย็นจัดด้วยนะเพราะว่าขนเขาฟูฟูขนหนาๆแบบนี้ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราเนี่ยก็ไม่ใช่สภาพอากาศโดยถิ่นกำเนิดของเขาเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะเลี้ยงก็จะต้องมี ห้องแอร์ให้อยู่ หรือไม่ก็ถ้าไม่สามารถมีห้องแอร์ให้อยู่ได้ก็ต้องเปิดพัดลมให้ตลอดเวลา ไม่งั้นน้องจะมีภาวะร้อน heat stroke ได้ อันนี้คือเตรียมไปอาบน้ำล่ะ อุ้งเท้าก็ไถแล้วเนี่ย ไถเรียบร้อยแล้ว พี่ปูไถให้เรียบร้อยแล้ว อุ้งเท้านี้ก็ไถแล้ว เล็บก็ตัดแล้ว ดอกยางพร้อมใช้งาน อุ้งเท้าเกลี้ยงเกลาแล้ว ก้นก็ไถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกัน ไปอาบน้ำ ชาวอั่งเปาไปอาบน้ำ ลิ้นดำๆเนี่ย อย่างงับนะ เธออย่างงับเราตอนเราเป่าเธอนะ เรากลัวนะ เห็นเราแบบเนี้ย เราก็กลัวหมาใหญ่อยู่นะ ไม่ใช่ว่าเราจะรู้สึก ย่าเราเคยถามเราอะว่าไปอาบน้ำให้หมาชาวบ้านได้ยังไงเนี่ย ไม่กลัวหมามันกัดเอาหรือยังไง กลัว <laughs> กลัว เราก็บอกย่าเราไปแหละว่าเรากลัว แต่เมื่อเทียบแล้วทำงานกับหมาเราสบายใจกว่า เราก็เลยโอเค เราจะข้ามความกลัวนั้นไปให้ได้ เธอก็ช่วยให้เราข้ามความกลัวไปให้ได้นะ เธอห้ามกัดเรานะ เราไม่ต้องฉีดวัคซีนมา วัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ย รู้สึกจะปีหนึ่งแล้ว เราไม่ได้ถูกหมากัดมาปีหนึ่งแล้ว ถ้าเราพูดวันนี้เธอจะกัดเรา เราก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ไป อั่งเปาไปอาบน้ำกัน ไป เดี๋ยวพี่ปูเอาขี้เป็ดออกให้ รับรองมา Take A Bath แล้วเนี่ย จะสวยงามกลับไปเลย หน้าเหมือนสิงโตเลยเนี่ย ดูกะโหลก หัวใหญ่ๆกะโหลกเหมือนสิงโตเลย ตอนนี้อั่งเปาทำอะไรอยู่ลูก นี่คือกระบวนการหมักปลาร้า ไม่ใช่ หมัก conditioner คุณผู้หญิงที่มีผมสลวยสวยเก๋ต้องนึกออกขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าข้างขวด conditioner เขาจะแนะนำว่าใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังสระผม แล้วก็หมักทิ้งไว้ ปล่อยทิ้งไว้สัก3นาที ซึ่งตัว conditioner เนี่ย มันจะอยู่ในอาบน้ำ Full Course เนาะ มันก็จะช่วยให้ขนนุ่มพลิ้ว แล้วก็เคลือบขนจากสิ่งสกปรกทั้งหลายทำให้ขนพันกันได้ช้าลง เราก็จะหมักกันไว้แบบเนี้ย 3 นาทีแล้วค่อยล้างออก เนาะ เนาะ หน้าเหมือนสิงโตเลยอ่ะ นี่เป็นหมาหรือเป็นไลออนเนี่ยฮะ เป็นหมาหรือเป็นไลออนเนี่ย ไป นับไปด้วยกัน 3 นาทีแล้ว ดีดนิ้วป้าง ป้าง 3 นาทีแล้ว ไป ไหนเงยหน้าสิ เห็นไหม ขี้เป็ดหายไปแล้ว ขี้เป็ดหายไปแล้ว เกลี้ยงเกลาทั้งหมดเลย หลังจากใช้เวลาไปทั้งสิ้น 1 ชั่วโมงกับ 57 นาที เป่าอย่างเดียวนี่คือ 1 ชั่วโมง 2 นาที นอกนั้นเป็นการอาบน้ำกับตัดเล็บไถไล่อุ้งเท้าไถท้องไถก้นเช็ดหู สบายตัวมากเลยเห็นไหม สะอาดแล้วใช่ไหม อั่งเปาสะอาดแล้ว ถามว่าพอสะอาดแล้วเนี่ยค่ะ ขี้เป็ดใต้คางจะกลับมาอีกไหม กลับมาอีก เพราะว่าเชาเชาเป็นหมาชอบเล่นน้ำลาย น้ำลายเขาจะสออยู่ตลอดเวลา แล้วพอน้ำลายเลอะคางเนี่ย ก็ไปนอนเกลือกกลิ้งไปทั่ว ก็จะกลับมาเป็นขี้เป็ดได้ เพราะฉะนั้น ทำยังไงถึงจะไม่ให้มีขี้เป็ด หมั่นอาบน้ำค่ะ ดิวในการอาบน้ำก็คือสัปดาห์ละครั้ง อาบเองไม่ไหว พาไป Take A Bath <laughs> งานขายของต้องมาสบายตัวแล้วเนาะ นะ สบายใจแล้ว กระดิกหูกระดิกหางเนี่ยเห็นไหม สะอาดแล้วเนี่ย กระดิกหูกระดิกหางสบายใจเลยมา ปะ เรียกแม่เธอมารับได้แล้ว บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ